เปิดเผยข้อมูลสำคัญ กรุงเทพมหานครมีการปรับปรุงพิกัดใหม่สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและฉีดไมโครชิปฟรี ด้วยการเติบโตของปัญหาทางสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานครการเติมฉีดวัคซีนและฉีดไมโครชิปเพื่อป้องกันโรคติดต่อเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องการให้ความสนใจมากขึ้น แต่ที่นี่มีเรื่องน่าสนใจอีกด้วย การฉีดไมโครชิปสำหรับสุนัขและแมวเป็นเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก มีคนเชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการติดตามสุขภาพของสัตว์และให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของพวกเขา แต่บางคนก็คิดว่ามันเป็นการขัดขวางความเป็นตัวเองของสัตว์และมีความเสี่ยงต่อความเป็นส่วนตัวของพวกเขา เพื่อให้คุณเข้าใจเพิ่มเติมการฉีดไมโครชิปให้กับสุนัขและแมวจะช่วยให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถติดตามข้อมูลสุขภาพของสัตว์ได้ง่ายขึ้นเช่นการติดตามการฉีดวัคซีนการตรวจสุขภาพและข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสุขภาพของสัตว์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของสัตว์อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มองว่าการฉีดไมโครชิปเป็นการขัดขวางความเป็นตัวเองของสัตว์คุณอาจจะมองว่ามันเป็นการที่ขัดขวางการเลี้ยงสัตว์ตามธรรมชาติของพวกเขาและมีความเสี่ยงต่อความเป็นส่วนตัวของสัตว์ด้วยการฉีดไมโครชิปอาจจะทำให้สัตว์รู้สึกไม่สบายหรือมีความเครียดในบางครั้ง เพื่อให้คุณได้รับบริการอย่างสมบูรณ์กรุงเทพมหานครได้จัดหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ที่จะมาให้บริการฟรีซึ่งมีรายละเอียดและตารางสถานที่ดังนี้ การผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว ไม่เกิน 40 ตัวต่อครั้ง สุนัขหรือแมวต้องมีสุขภาพแข็งแรงและไม่ป่วย ต้องมีอายุ 6 เดือนขึ้นไป ต้องอดอาหารและน้ำก่อนทำหมัน 8-10 ชั่วโมง เจ้าของสุนัขและแมวต้องมาลงทะเบียนภายในเวลา 10 นาฬิกา ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสัตว์เลี้ยง ไม่เกิน 200 ตัวต่อครั้ง สุนัขหรือแมวต้องมีสุขภาพแข็งแรงและไม่ป่วย ต้องมีอายุ 3 เดือนขึ้นไป การฉีดไมโครชิปสุนัขและแมว สุนัขไม่เกิน 40 ตัวต่อครั้ง แมวไม่เกิน 40 ตัวต่อครั้ง สุนัขและแมวต้องมีสุขภาพแข็งแรงและไม่ป่วย ต้องมีอายุ 4 เดือนขึ้นไป สถานที่และเวลาที่จะมีการให้บริการ 14 ตุลาคม 2568 เขตลาดพร้าว เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีชุมชนหมู่บ้านตรวมโชค เขตดุสิต เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีศูนย์เยาวชนสวนอ้อย 15 ตุลาคม 2568 เขตสวนหลวง เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีชุมชนริมคลองหัวหมากใหญ่ เขตสะพานสูง เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีชุมชนสะพานสูงหมู่ 14 พัฒนา 16 ตุลาคม 2568 เขตทวีวัฒนา เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีวัดโกมุตพุทธรังสี เขตจตุจักร เวลา 9-11 นาฬิกา 30 นาทีชุมชนนครหลวง 17 ตุลาคม 2568 เขตสาทร เวลา 9-11 นาฬิกา30 นาทีวัดบรมสถน วัดดอน เขตบางแค เวลา 9-11 นาฬิกา30 นาทีวัดบุญยประดิษฐ์ สำหรับกรณีที่จองคิวกับชุมชนแล้ว คุณต้องเตรียมสิ่งต่อไปนี้มาในวันที่รับบริการ เจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดง เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของสัตว์และเจ้าของสัตว์เลี้ยงกรุณาตรวจสอบข้อมูลและติดตามการให้บริการตามที่กำหนดไว้ขอให้สัตว์เลี้ยงของคุณมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดเวลา คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการฉีดไมโครชิปสำหรับสัตว์เลี้ยง คิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีหรือไม่ มาบอกความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้ มีความสนใจในการเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นๆ ที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันก็ได้นะ